ว้าวว้าวว้าวราคานี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ดอกเบี้ยตั้มให้ถูกที่สุดเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
ถูกที่สุดเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
มาปุ๊บเนี่ยผมยังไม่ทำอะไรเลยนะใสๆแบบนี้เลยนะ เดิมจริงๆเดิมหมดเลยนะครับ
คันนี้มันว้าวมากคือไม่ต้องดูครบคันก็ได้นะรู้แค่ราคาคือแน่นอนว่าเอาคันนี้แน่นอน
สบายนั่งนี่นั่งเต็มเลยนะ ตอบโจทย์ขายแพงไม่เป็นดีกว่าช่วงล่างดีนิ่งเลยไม่มีแบบเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก กำลังเครื่องนี่ปื๊ด
มันจะมีแค่บางรุ่นที่จะมีปุ่มเป่าลมบอกเปิดรับลมเปิดรับอากาศเย็นๆข้างนอกโอ้
TOYOTA ALPHARD 2.5 HYBRID E-FOUR นะ ปี 2018
ที่หลายคนถามหากันอยู่พี่ตั้มคะ
ค่าตัวเนี่ยตอนออกห้างเกือบ 4 ล้านบาทนะครับ 3 ล้านไปปลายๆเดี๋ยวเราดูนะครับว่าวันนี้เราขายเท่าต้องบอกว้าวว้าวว้าวราคานี้นะครับบอกว่าโหประหยัดมากๆคู่มือกุญแจสำรองครบๆด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ครบ ใช่ค่ะ
กับบอดี้เดิมๆวันนี้เรามาปั๊บนะรีวิวปุ๊บเหมือนกันเรามาดูสภาพกันก่อนมา
กระจังหน้าเขาเป็นรูปโล่ปกติเลยแล้วก็ลายใหม่ด้านข้างเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าสไตล์ aero โคมไฟก็จะมาแบบ LED แล้วนะคะไฟเลี้ยวเป็นแบบ sequential shift ไล่ระดับแบบนี้นะคะ
อันเนี้ยมาปุ๊บเนี่ยผมยังไม่ทำอะไรเลยนะ ดูสภาพเป็นๆนะครับเนี่ยก็จะมีสะเก็ดหินแบบเนี้ยแต่พวกเนี้ยผมเก็บให้อยู่แล้วนะ พวกร่องรอยอะไรพวกเนี้ยผมเก็บให้แต่วันนี้ให้ดูสภาพตอนที่เข้ามาใหม่ๆแบบนี้เลย ใสๆแบบนี้เลยนะ นี่คือเดิมจริงๆเดิมหมดเลยนะครับยังไม่มีรอยขยับเลยนะ ตัวนี้เป็นรถนำเข้านะครับนะเป็นรถนำเข้าเห็นไหมไม่มีขยับอยู่ปกติเลยเห็นไหมตาโตโยต้าอยู่ครบเห็นไหมอันนี้ผมยังไม่ได้ล้างเลยเรียวๆเลยนะครับนี่ทำแบบเรียวๆให้ดูเลยนะครับนี่นะแก้มไม่ขยับเลย
ใช่ค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรนะคะควบรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 197 แรงม้านะคะ
มาพร้อมแม็ก 17 ยางปี 2024 เพิ่งเปลี่ยนมาทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ
คันนี้มันว้าวมากคือไม่ต้องดูครบคันก็ได้นะรู้แค่ราคาคือแน่นอนว่าเอาคันนี้แน่นอน
บอกราคาว้าวๆเลยนะมาดูด้านข้างก่อนความเดิมนะไม่มีรอยไม่มีนี่นะครับสวยงามแผ่นเพจอยู่ด้านนี้นะภายในเป็นเบาะเบจนะครับหนังแบบนี้สภาพมาผมให้ดูเลยนะ
เปิดนะคะด้านข้างแบบรีโมทก็ได้กดปุ่มก็ได้หรือว่าจะดึงก็ได้นะคะ
ด้านในเนี่ยเป็นมิกกี้เมาส์แล้วนะครับเดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งให้ดูอ่ะก็จะมีจอให้ด้านหลังดูนะครับอุณหภูมิแอร์ปรับเฉดสีไฟอ่านหนังสือ
ใช่ ค่ะ แล้วก็ อ่านหนังสือ
นะตัวปรับเบาะ
มีตัวเบาะเป่าลมให้ด้วยพี่ตั้มตัวใหญ่นั่งสบายไหมพี่
นั่งสบายนั่งนี่นั่งเต็มเลยนะเนี่ยรองรับรองสรีระเลยครับ
รางประตูนะคะประตูสไลด์
สติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบนะเมนอาร์ตอยู่ครบเห็นไหมไม่มีแบบมีร่องรอยการชนเลยนะครับด้านล่างไม่รอยมีรอยขยับเลยนะผมยังไม่ได้ล้างนะถ้าล้างนี่ใหม่เลยแหละ
ค่ะ ด้านหลังนี่นะไฟแบบ LED แบบทูบนะคะเส้นสีแดงๆอย่างนี้แล้วก็ไฟเลี้ยวก็ได้เป็น
ครับ
sequential เหมือนเดิมนะคะเนาะ
เซนเซอร์ 4จุดครับผมมาไปดูด้าน
ใช่ค่ะแล้วก็กล้องมองหลัง
ตัวนี้เป็นตัวเปิดปิดไฟฟ้านะด้านท้ายนะไม่มีขยับเม็ดอาร์ตอยู่ครบเห็นไหมฮะสองฝั่งเหมือนกันพอผ่านก็รู้ๆกันอยู่ตั้มบอกงี้ใครหารถสไตล์นี้อยู่นะคันนี้ตั้มบอกว่าตอบโจทย์มากเพราะราคาอย่างตั้มจะบอกท้ายคลิปราคานี้บอกต้องบอกว้าวว้าวว้าวมากเลยครับขายแพงไม่เป็นดีกว่านะผมขายแพงไม่เป็นดีกว่าใครมาก่อนได้ก่อนนะครับร่องรอยนะครับก็จะมีบ้างนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดให้นะครับวันนี้ผมให้เอาแบบเรียวๆแบบนี้เลยเห็นไหมไม่มีขยับเลยฝั่งนี้ลองดูข้างล่างบ้างสิมองเห็นไหมนี่ด้านล่างปกติไม่มีแบบว่าชนแบบขึ้นรางแล้วโดนบุบไม่มีเลยมีสลูปหน้าหลังปกตินะครับเดี๋ยวเราไปลองขับคันนี้กันดีกว่าว่าขับสนุกแค่ไหนนะ
ค่ะ ค่ะ นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ขับมาสักพักหนึ่งเนี่ยช่วงล่างดีนิ่งเลยครับแบบมันไม่มีแบบเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรไม่มีเลยนะคือปกติเอาผ่านขับไม่ยากอยู่แล้วนะพวงมาลัยก็จับถนัดมือ
ค่ะ
multifunction ซ้ายขวานะ cruise control นะครับ
คันนี้นะคะเนื่องจากเป็นรถนำเข้าเนี่ยเขาก็จะแล้วแต่ว่าเราไปใส่วิทยุอะไรก็ได้หน้าจอของ Kenwood มาเลยนะคะอันนี้ก็มีให้ใช้
ครับไม่ใช่เคนธีรเดชเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ Kenwood พี่ตั้มหา
อ๋อ Kenwood นะ
จะเล่นอะไรตอนนี้นะคะแล้วก็จะมีเรื่องของตัวแอร์ก็จะเป็นแอร์ปรับอิสระ3โซนหน้าซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลัง
<laughs> กำลังเครื่องนะ
ก็ทำงานทั้งเครื่องยนต์เบนซินทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านั่นแหละนะคะก็จะได้ความประหยัดแล้วก็ความแรงเพิ่มขึ้น
กำลังเครื่องดีมากกำลังเครื่องนี่ปื๊ดมา
ส่งกำลังด้วยเกียร์ ECVT นะคะเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มาให้ครบนะ แล้วก็มี EV Mode Traction Control เปิดปิด แล้วก็ Eco Mode ไว้ใช้สำหรับประหยัดน้ำมัน Toyota Alphard เนี่ยมันจะมีแค่บางรุ่นที่จะมีปุ่มเป่าลมเบาะตรงจุดนี้ค่ะก็จะช่วยระบายอากาศข้างในออกมาไม่ให้อับชื้นเบาะเนี่ยนะคะก็ปรับไฟฟ้า4ทิศทางคู่หน้าคนขับเนี่ยจะมี Memory Seat ให้อีกนะคะ3ตำแหน่งหน้าจอเรือนไม้แสงสีเนี่ยชัดเจนเลยอยู่แล้วนะปุ่มเป่าไฟฟ้านะคะสำหรับประตูสไลด์ซ้ายขวาแล้วก็จะมีเรื่องของ
ครับผม
twin moonroof นะด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบบานเปิดปกติเลยนะเป็น moonroof คู่โอ้โหแสงเข้ามาแล้วค่ะเปิดรับลมเปิดรับอากาศเย็นๆข้างนอกโอ้ยรู้สึกว่าคันนี้มันครบครันตอบโจทย์อยู่แล้วนะทุกคนทราบดีส่วนกล่องเก็บของตรงกลางเนี่ยเขาจะซ่อนไว้ตรงนี้นะจะมีตัวชาร์จไฟแบบปลั๊กบ้านด้วยนะอันนี้คือความพิเศษของรถที่นำเข้ามาแหละนะคะ
ครับผม ครับผม ก็บอกเลยว่า
ใช่ช่วงล่างอย่างดีขับดี
ขับดี คือที่สำคัญคือหน้าเดิมหลังเดิมสภาพเดิมหมดเลยนะครับมีคู่มือมีกุญแจสำรองครบๆเลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
TOYOTA Alphard นะครับ 2.5 Hybrid นะครับ E-FOUR นะครับปี 2018 เปิดตัวเกือบ 4 ล้านบาทนะครับ 3 ล้านไปปลายๆวันนี้นะครับวิสารออโต้คาร์ขายนะฟังดีๆนะครับ 1,899,000 บาทนะเนี่ย
1,899,000คือไม่ถึง2 ล้านนะคะรุ่นนี้
ครับผมเช่นเดิมครับโปรโมชั่นดีๆนะดอกเบี้ยตั้มให้ถูกที่สุดเหมือนเดิมครับถูกที่สุดเหมือนเดิมครับลูกค้าที่มีเครดิตนะครับไม่ว่าจะผ่อนบัตรวีซ่ามาสเตอร์อีซี่บายอีออนต่างๆนะหรือมีผ่อนบ้านผ่อนรถเกิน12รอบบิลนะท่านสามารถถือบัตรประชาชนมาหาตั้มได้นะถ้าเช็คสิทธิ์แล้วท่านได้วงเงินท่านขับรถกลับบ้านได้เลยโดยใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวหรือถ้าไม่พอท่านอยากจะเพิ่มเติมเป็นเงินดาวอะไรก็ว่าได้ครับผมดาวเยอะก็ผ่อนน้อยดาวน้อยก็ผ่อนเยอะนะแต่ดอกเบี้ยตั้มให้ถูกที่สุดเหมือนเช่นเดิมมีโปรเดือนเกิดให้อีกนะครับผมเกิดเดือนนี้หนูเกิดเดือนนี้ได้โปรโมชั่นอะไรบอกหลังไมค์ได้เลยนะครับ
ค่ะ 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 ใช่ โทรติดต่อมาได้ที่ 0811331221 นะคะแล้วก็สามารถ search เว็บไซต์ได้เลยนะคะ www.wisanautocar.com หรือติดต่อพี่ตั้มได้โดยตรงนะคะ
0911202384 ครับ